ไปเลยครับพี่น้อง ทำเป็นพวกสำล้อเมาเหล้าขาวเลยครับ
ไม่น่าเกลียด
เออ
เยอะเยอะไปแล้ว
เออ เมื่อยตัว ลูกน้องพี่ หายไปไหนหมดอ่ะ แย่เลยอ่ะ เป็นไงบ้างปาหนัน เฮ้ย
โอ้โห
เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห
นี่ครับ ตัวเองแทบจะถือไม่ไหวอีนุ่นต้องสัมภาษณ์อีนุ่นรู้สึกเป็นไงบ้าง พูดไม่ออกเลยนะ เป็นไงรู้สึกเป็นไง
โอ้โห เล่นไม่เอาบัญญะบัญญังเลย แต่มันก็อร่อยดีว่ะรู้เงี้ยกูมีไปนานแล้ว
โอ้
นี่มึงหมดสภาพโจรเลยนะ มึงเดินลากเสื้อผ้ามาที่เนี่ย
โอ้
เฮ้ยมึงนั่งไหวไหมเนี่ย เออ
อย่างนี้ต้อง
โอ้โห
รถบอกรถแท็กซี่เห็นตะกบขับหนีว่ะ
พี่กฤษณะ
ปาหนันจ๋า
หนันขอกลับบ้านได้หรือเปล่า
หนัน มันจะกลับบ้านได้ยังไงปาหนันฟังให้ดีนะ ที่พี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
จ้า
เป็นเพราะความรักที่พี่มีต่อปาหนัน
จ้า
พี่ไม่เคยรักหญิงใดมาก่อนนอกจากปาหนันคนเดียวและพี่ขอสัญญาว่า
จ้า
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่จะเป็นคนดูแลชีวิตของปาหนัน
เอาแล้ว
รักปาหนันคนเดียวเท่านั้น
จ้า
วันนี้อยู่กับพี่ที่นี่ ห้ามหนีไปไหน
จ้าไม่หนี
ฟ้าสางเราค่อยกลับบ้านก็แล้วกันนะ
ไม่หนีเลยจ้ะ
อย่าหนีนะ
นอนเลยจ้ะนอนเลย
เอ๊ะ ทำไมรีบจะขนาดนี้ดันตลอด พี่เหนื่อย ปาหนัน
นอนจ้ะ
พี่จะนอนแล้ว นวดนวดนวด อย่าไปไหนนะ เออนอนนอน
ไอ้กฤษณะ แกมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย แกย่ำยีฉัน ฉันเกลียดแก ไอ้คนชั่ว
เอาแล้วครับดูที่ว่าปานั้นจะทำอย่างไรครับ
เห็นกฤษณะมันหลับสนิทตายแน่แล้วไอ้กฤษณะ ฉันรอฉันวางจังหวะเพื่อสิ้น คาถา ทอดถอน คว้ามีดคือจ้วงหมายแทงดวงใจ เพื่อตัดอะไร ขาดรอยไอ้กิตนะอย่าอยู่นะมึง
เฮ้ยปาหนันจะฆ่าพี่เหรอ ปาหนันกลับมา
ไม่คิดดี รักเมียกู มึงต้องทำให้กูเสียใจ
เป็นเรื่องที่ใครก็อยากดูเรื่องเนี้ย นะ
มึงยังอยู่เลยมึงตาย
พิมพ์ผิดป่ะ มันต้องสระแอป่ะ
ใส่ มันลง
ไปแล้วครับ